70 ปี
อาคารนี้ renovate ท่านผู้การโรงพยาบาลชล
ก็ลองนะฮะ
ท่านรองสาธารณสุขจังหวัดเดี๋ยววันนี้ไปด้วย
ครับหมอถอดผมถอดแล้ว
เจอกันครั้งที่
ครับครับครับ
ท่านยังแข็งแรงนะที่บอกว่า
ปีนี้50แล้วหมอ
โอ้หมอเท่าไหร่ 55 56อ่ะ พอมีคนบอกผมว่าท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพอมีฐานะก็เลยพาท่านมาดู ขอผู้ป่วยรวมแล้วมีห้องแยกอีก2ห้อง นี่เป็นห้องให้อาจารย์อัพผู้ใหญ่มา
มีแทรกพอมีญาติไหม
โอ้สมัยผมเด็กๆถ้านอนรวมกันนี่เขาเรียกห้องอนาถาสมัยโบราณเขาเรียกห้องอนาถาใช่ไหมสมัยโบราณเนี่ย
หลังๆใช่
มันมีถ้าเป็นประกันสังคมของโรงพยาบาลเอกชนจะมีพิเศษรวม
แยกเป็นห้อง
4 คนนอนสมิติเวชเมื่อวันก่อนเนี่ย ของห้องสมิติเวชเนี่ยนะห้องพิเศษธรรมดาเนี่ย 7,900 พิเศษ VIP มันก็จะมี renovate เป็นหมดแล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้หมดเพราะว่ามัน ต้องใช้งานทำกับที่ขยับที่ทำที่ขยับที่ เราควรใช้เวลา คุณช่างเขา ครับ เดี๋ยวท่านพาลงที่เดิมครับ ท่านลงมาได้ได้ก็ได้นะเดี๋ยว ฟากนี้ก็
นายวันมาแล้วมี
อันนี้เขาคิดผม renovate ทั้งหมด 220,000
โอ้
ของกระทรวงเนี่ยผมก็ไปคิดเป็นเส้นแต่ท่านให้รู้แต่มันย้อนแสงนิดนึง
แค่นี้เราตรวจรับเสร็จแล้วไม่ได้
เดี๋ยวละ ของเก่ามันแค่มากพี่ ระเบียง
เพราะว่าผมเคยนอนห้องที่เป็นบ้าน
ใช่ไหมของเก่ามันจะมีระเบียงแล้วมันมีไอ้เส้นเนี่ยเห็นไหมพี่ไอ้เส้นไอ้กระถางต้นไม้อ่ะ
250
ใช่
ข้าราชการเนี่ยกรมบัญชีกลางจ่ายให้1,000ก็เหลือ 1,500 โอ้ยข้าราชการจ่าย750ที่เหลือต้องลดอีกครึ่ง
เนาะเดินไปแบบนี้ อันนี้มองเพิ่งวิว
เมื่อกี้สี่
ดูแล้ว รถเจอ sea view เนี่ยไม่เห็นวิวเลยไม่เห็น sea เลย
ผมไม่คุ้นว่าที่บางพลี
ของพี่ก็มีใช่ไหมบางทีเส้นนี้
ไม่คุ้นว่ามีผมไม่คิดว่ามีนะเพราะอยู่เป็นปี
แต่ละบัตรแต่ละบัตรยาว เรียนศาสตร์ นี่หน้า ICU
ให้คอนโซล
คุณหมอ ผมเรื่องดำ กราบเรียนท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำทางทีมงานขออนุญาตแนะนำจัดการจังหวัดก่อนครับเรียนท่านนายแพทย์ศักดิ์จังหวัดนะครับแนะนำวิธีการ
รับนิเทศตรวจราชการอยู่นะฮะก็ เราก็ยินดีอย่างยิ่งที่ท่าน
ผมขออนุญาตแนะนำทีมงานโดยสังเขปแล้วก็ ขอนำเรียน
แพทย์หญิงพัชรินทร์ สุเมธ ประธานยะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานอายุรศาสตร์ค่ะ
ก็ผมเซ็นให้เพราะมันเป็นปัญหาเรื่องอาบน้ำเรื่องแขกค่าเซ็นก็ดีใจกับ คุณหมอทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาวันนี้ก็ จริงๆแล้วผมอยากจะถาม คุณหมอวิชัยว่านอกจากท่านเป็นหมอแล้วท่านเป็นสถาปนิกด้วยหรือเปล่า ผมรัฐศาสตร์ปริญญาโทภาษาของหมอเวลาฟังเนี่ยผมจะไม่รู้เรื่องแล้วผมไม่อายด้วยไม่รู้ผมก็ถามเพราะผมไม่ได้เรียน
ห้องนี้นะครับ1 2 3อ๋อด้วยครับ
1 2 3นะคะ